รถอะไรโคตรประหยัดน้ำมัน แล้วผ่อนเริ่มต้นไม่ถึง ห้าพัน กับคันนี้เลยค่ะ Nissan Almera หนึ่งจุดสอง E Sportech คันนี้มาในปี สองพันสิบเก้า ได้เป็นสีเทาเข้มกระจังหน้าสีโครเมียมแบบนี้ ไฟหน้าฮาโลเจน ไฟใสๆเลยค่ะพี่ ล้อเดิมโรงงานของนิสสันเลยนะ ตัวนี้นะคะได้ด้ามจับโครเมียมตัดกันกับสีตัวรถ เป็นรถอีโคคาร์เครื่องพันสองนะ ลูกค้าที่ประหยัดน้ำมันมากๆ ใครที่สนใจนะ นี่เลยมาพร้อมกับชุดแต่ง Sportech เดิมโรงงานสเกิร์ตรอบคันเซ็นเซอร์กระยะด้านหลังมีให้ ตัวนี้ห้องผู้โดยสารกว้างมาก กว้างจนเสียงแหบเลยค่ะ คุณลูกค้า และหุ้มเบาะหนังมาให้รอบคันแบบนี้เลยนะคะ อยากจะกว้างให้พี่ๆได้ยินไงแต่ว่าเสียงมันหายไปอ่าตัวนี้นะคะบอกเลยว่าหุ้มเบาะหนังมาให้แล้วรอบคันดีไซน์นะเขามาเป็นแบบที่แบบใช้งานง่าย ๆ เลยพี่ๆตัวนี้นะคะ วันนี้เอาไปผ่อนเริ่มต้นไม่ถึง ห้าพัน ดาวน์ศูนย์เปอร์เซ็นต์ผ่อนเริ่มต้นแค่ สี่พันสองร้อย บาท ใครอยากเป็นเจ้าของน้อง Nissan Almera คนนี้ แคปคลิปนี้จิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์ทักมาได้เลยนะคะ